คุณจะไปโรงเรียนเหรอครับ ชื่ออะไรครับ
โจเจจุน
ชื่อจริงชื่อ
ชื่อ
เด็กชายอะไรครับธนะ
อาเจ
นามสกุลเหรอ
นามสกุล
ยงเจจง
ไหนคนไหนดีใจได้ไปโรงเรียนยกมือขึ้น
ไปโรงเรียนเหรอครับ ไปโรงเรียนดีใจยังไงครับลูก ดีใจยังไงเย่ไง เย่ <laughs> อายุหมาในพ่อก่อน
วันนี้ใครไปส่งเอาบ๊ายบายแม่ก่อน
บ๊ายบายแม่ก่อน
บ๊ายบายแม่ก่อนบ๊ายบายยิ้มใครไปส่งหนูวันนี้ ใครไปส่งหนูไปโรงเรียน
เขาจะจอมไป
พ่อเหรอ โอเค เอาบ๊ายบายแม่ก่อนเร็ว บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วย ยิ้มหวาน ยังไงเนี่ยมดเต็มเลย
จุ๊บจุ๊บแม่จอยก่อนครับลูก
จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อน จุ
บ๊ายบาย
๊บ
วันนี้เดินเข้าโรงเรียนเองนะ โอเคหนูเก่ง
อันน่ะอันน่ะอันนั้นไหนไหน ผีผีเหรอลูก ผีเหรอว้ายผีหลอกว้ายน่ากลัวไหม น่ากลัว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 
สดก็ถ่ายใหญ่เลยเนาะ
น้อยหมา
พี่คุณ ใครแม่สวยไหม เบื่อ อันน่ะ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 น่ากลัวไหม
เออ
น่ากลัว
อ่ะ
นมเหรอครับ กินนมก่อนเนาะ
กูป้าดิ
ไหนนะพี่ <laughs> เดินตามเส้นเหรอ เอาพี่คุณเดินตามเส้นเหรอ <laughs> ฮะ เดินตามเส้นเหรอเอ้ยเอ้ย เอ้ย
ฟิวเจอร์บอร์ด
ตั้งใจเรียนนะครับโอเคไหม โอเคนะ ตั้งใจเรียนนะไปถืออันนี้ไป อะไรอ่ะ
หมา
ใบไม้เหรอเฮ้ย ไหนพี่ปั้นอยู่ไหนละ พี่ปั้นเข้าห้องแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย สวัสดีครับผมอยู่กับโชคครับผม อายุ31 1วันทำอะไรบ้างครับผมวันนี้อย่างเช่นเคยครับผมโชคตื่นตี 5:30ครับผมแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ครับผมวันนี้ พูดตรงๆผมอากาศดีมาก ตอนนี้ผมฝนริน คือมีฝนปล่อยๆลงมาผมเย็นอากาศเย็นมากครับผม ตอนเช้าเมื่อเช้านี้ไปส่งน้องแทนคุณแล้วนะครับไปโรงเรียน เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน โชคโมบายผม สาขา2อยู่ที่วังม่วงนะครับ สาขานี้ผมอยู่ตรงไฟแดงนะครับผมอยู่ข้างธนาคารออมสินนะครับ จะเห็น มันเป็นเขาเรียกร้านเล็กๆแต่อยู่ตรงข้างไฟแดงอยู่ก่อนถึงธนาคารออมสินนะถ้าเราวิ่งมาจากทางซ้ายนะครับวิ่งมาธนาคารอยู่ฝั่งขวานะครับ โอเค ร้านนี้ผมสามารถ ลูกค้านำเครื่องมาซ่อมได้เลยหรือ เข้ามาเลือกซื้ออุปกรณ์สายชาร์จ หูฟังแล้วก็เครื่องมือหนึ่งมือสองได้ที่ร้านเลยนะครับตอนนี้ผมโชคมีOppo มานำเสนอครับตัวนี้เป็น Oppo ตัวใหม่ผม A5X ใช่แล้วครับผม Oppo A5X ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับสี คือพูดตรงๆสวยมาก เพื่อนๆดู Oppo ราคาไม่เกิน 4,000 นะครับ เพื่อดูสี คือสีสวยมากครับ ตัวนี้แรม 4 64มันทำมา2สีแล้วก็มีสีเนี้ย สีนี้สวยแล้วก็สีพื้นๆเลยก็จะเป็นสีนี้ครับ อันนี้ออกดำ ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็สวยครับ สำหรับคนชอบสีทึบๆนะครับ ตัวนี้ คือ ทุกวันนี้ครับโชคพูดแบบว่า ตรงๆเลยตั้งแต่ที่โชคขายโทรศัพท์มาเนี่ย5ปีครับ ขายโทรศัพท์มา5ปีเนาะ มียุคนี้แหละโทรศัพท์ถูกมาก Oppo ราคาไม่ถึง 4,000 นะครับก็คือแต่ก่อนนะไม่ได้นะ ยังไงก็ต้องมี 4,999 เริ่มต้นนะ 4,999 แล้วก็มา 4,500 4,500 กว่าอย่างเงี้ยครับ 4,999 คือยุคนู้นก็มองว่ามันก็ถูกนะแต่มายุคนี้คือถูกมาก <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอ่ะว่าโทรศัพท์ถูกจริงแต่มีอย่างหนึ่งที่แพงเน็ต ตอนนี้เน็ตแพงแพงเว่อร์ๆเลยครับผมคือ ไอ้200 300เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยช้ามากคือลด speed ครับลูกค้าหลายคนเข้ามาก็ บ่นเรื่องว่าเอ้ยทำไมเน็ตมันลด speed แต่มันลดจริงแล้วมันช้าจริงครับอย่างตัวโชคเองอะแต่ก่อนใช้แค่ เดือนละ299ตอนเนี้ยปาไป640 บาทแล้วอะ640 บาทแล้ว บางจังหวะนี่ไม่มีสัญญาณด้วยนะ บางจังหวะไม่มีสัญญาณด้วยครับผมก็วันนี้ เดี๋ยวโชคก็มีซ่อมเครื่องอยู่ประมาณ3เครื่องนะครับ ก็อยากจะบอกว่าฝากเพื่อนๆนะผมกด ดูคลิปของโชคด้วยนะผมว่า อายุ31เนี่ย1วันอ่ะเราทำอะไรบ้างคือประเด็นที่ทำ คอนเทนต์นี้ขึ้นมาคือเราเอาไว้ดูด้วยครับคือสมมติว่าอีกสัก5ปี10ปีเนี่ยเราเข้ามาดูคลิปวิดีโอของตัวเราเองเนาะเฮ้ย มีคนติดตามนะมีคนคอมเมนต์นะเอ้ยนู่นนี่นั่นว่าเอ้ยดีนะ อย่างสมมติว่าปลูกผักอย่างเงี้ย คือที่ผมทำก็คือ มันเป็นความชอบส่วนตัวครับแล้วก็มันทำให้ผมใจเย็นขึ้นแล้วก็มีสมาธิใจเย็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็ สามารถ เบาค่ากับข้าวได้นะครับเวลาเราไปซื้อผักตามตลาดอย่างเงี้ย คือยังไงเราซื้อหนึ่งก็มี100แน่นอน100 200แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยปลอดสารพิษครับผมปลูกเองแล้วก็กินเอง ใช่ครับปลูกเองกินเอง คือของพวกนี้ครับคือที่ทำอ่ะอยากให้เพื่อนๆอ่ะลองเอาไปทำตามบ้าง ถ้าใครปลูกไม่เป็นนะผมดูคลิปของโชคให้จบนะ คือโชคจะสอนวิธีการทำเลยตั้งแต่ ทำแปลงเสร็จปุ๊บใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยพรวนดิน ปุ๊บแล้วก็เอาเมล็ดพืชอ่ะที่เมล็ดผักที่เราเนี่ย โรยแล้วก็ใช้ฟางคลุมคือโชคสอนหมดเลยคือสมัยก่อนอ่ะ เราก็พอมีประสบการณ์เรื่องปลูกผักนี่แหละ เราก็คือมันเป็นวิชาที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กอะครับเราก็เอามาใส่ไว้ มาทำเป็นวิดีโอสอนเพื่อนๆถ้าคนไหนที่ยังเขาเรียกนะ ยังไม่เคยทำหรืออยากลองทำหรืออยากได้คำปรึกษา ยังไงก็ ลองคอมเมนต์มาถามโชคได้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้โชคขายของก่อนนะครับสวัสดีครับผมครับ